เฮ้ย เราได้ Party Time ลูกบอลไหลรัวๆ ได้สแตมป์เยอะมาก รู้ว่าเสี่ยง แต่ต้องสุ่ม เพราะเราคือ สุ่มเสี่ยง หยอดเงินรัวๆ มีคนขอตู้โจรสลัดอีกแล้ว กดเหรียญแรกเราก็ได้โบนัสเลยนะ Party Time
Party Time ทำอะไรได้
เล่นไงอะ Party Time กดรัวๆเหรอ มันมีเวลาจำกัดนะ เฮ้ยไม่ลงโบนัสสักที ยังไม่รู้เลยว่าที่กดมารัวๆเนี่ย มันจะได้สแตมป์เยอะแค่ไหน โอเค หมดละ ไหนมาดูกันสิ โอ้สแตมป์175บอลใหญ่อีก60ลูก บอลเล็ก100
Okay.
โอ้โห มันไหลลงมารัวๆนะ อ่ะ มันดันจนจบแล้ว นี่คือสแตมป์ที่เราได้ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน 344 สแตมป์